น้องยังไม่หลับเหรอลูกหลับจีนอน2 ทุ่มแล้ว2 ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้ว หนูพุก หนูพุก เจ้าหนูพุก <laughs> ลูกแฮนซิ่งก็หลับแล้ว ลูกโอเตก็หลับแล้วเนี่ย ลูกโอเตก็หลับแล้ว หลับกันหมดเลย หลับกันหมดเลย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย หลับกันหมดเลย หนูพุกยังไม่หลับ หนูพุกยังไม่ง่วงเหรอลูก หน้าจืด หน้าจืด ฝนตกหนาวนอนไปลูกปะ เร็ว นอน หนาว หนาวจังเลยลูก หนาวจังเลยลูก3 ทุ่มแล้วนะ3 ทุ่มแล้วนะ นอนแล้ว ไม่เห็นมีอะไรละคันอะไรไม่รู้ สัตว์โลกผู้น่ารักน่าสงสารนะ สัตว์โลกผู้น่ารักน่าสงสาร สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีนะคะ